อ่ะเปิดภาพมาคลิปนี้มาพอกันกับบรรยากาศการเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง ช่วงค่ำๆครับพี่น้องช่วงตะเว้นค่อยค่ำลงแรงครับพี่น้องช่วงแสงตะเว้นกำลังจะรับขอบฟ้ารับปลายไม้นะครับพี่น้องผม อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศเบิดทุกหม่องทุกที่ มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เปิดภาพมา พ้อกันคลิปนี้มาพ้อกันกับบรรยากาศตอนค่ำๆครับพี่น้องช่วงค่อยค่ำลงแลง ช่วงแสงตะเว็นกำลังจะรับปลายไม้ครับพี่น้องผม อ่ะมาพ้อกันมื้อนี้ กับบรรยากาศการเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับ กับบรรยากาศการเดินทางอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็สิไป อ่าซื้อกับข้าวครับพี่น้องผมไปที่ตลาดนัด นะครับผมตลาดนัดวันอาทิตย์ครับพี่น้องมากับลูกสาวนี่มากับลูกสาว ครับ ช่วงระยะเดินทางกับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้องช่วงค่อยค่ำลงแลง เบิ่งบรรยากาศทงให้ตรงหน้าหลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับพี่น้องผม อ่าโตเก็บเกี่ยวข้าวแล้วป่านนี้ เจ้าให้เจ้าหน้าเฮาครับพี่น้องผมก็บ่มีหยังครับพี่น้องผมเกี่ยวเก็บเกี่ยวข้าวแล้วโอ้แถวนี้ แล้วข้าวแล้วน้ำเบิดแล้วครับพี่น้องผม มารอบก่อนเขายังจมน้ำอยู่ มาบัดนี้แล้วเบิดแล้วครับพี่น้องนี่แถวนี้แต่กี้ มาอาทิตย์ก่อนเขายังจมน้ำอยู่ครับพี่น้องผมมาบัดนี้ แล้วเบิดแล้วครับพี่น้องผม น้ำก็ยังเต็มอยู่คือเก่าอยู่ เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้องอ้าวเจ้าคนไปตลาดนัดครับเพิ่งกลับครับพี่น้อง หลายคักพุ่นนะ เป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ครับพี่น้องผมยามมื้อแลง คนที่ไปหลายครับพี่น้องตลาดนัดนี่ ซึ่งก็อยู่ตำบล อ่าติดกันนะครับ ต่อกันกับตำบลที่พ่ออุบลอยู่นี่ครับพี่น้องตำบลอ่าตำบลหนองแก้วนะครับพี่น้องผม อยู่ติดกับตำบลโนนตาลครับพี่น้องผมซึ่งทุกวันอาทิตย์ก็จะมีตลาดนัดนะครับพี่น้อง ถนนเส้นนี้เป็นถนนทางลัดนะครับพี่น้องผมซึ่งจะจะเป็นถนนเชื่อมต่อนะครับทางเทศบาลเป็นเฮ็ดมานะครับ เทศบาลกับอบตครับพี่น้องเพิ่นจะเฮ็ดเชื่อมกันนะครับระหว่างตำบลสู่ตำบลครับพี่น้องผม เพิ่มบรรยากาศ หลังจากที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้วครับพี่น้องป๊าดโธ่เพิ่นออกมาอยู่ตรงไร่ตรงนาครับพี่น้องผม โอ้ยมาอยู่แบบนี้มีความสุขเลยครับพี่น้อง อยู่กับธรรมชาติยามไร่ยามนา ออกมาอยู่ตรงไร่ตรงนา ตื่นเช้ามาก็ได้การได้งานแล้วครับพี่น้อง ถ้าเราไปนอนอยู่บ้าน เสร็จจากหน้าไร่หน้านา กว่าสิออกมาฮอดนาครับพี่น้องผม ผู้อยู่นาได้งานหลายแล้วผู้อยู่บ้านบ่ทันได้งานเลยครับพี่น้อง เออพุ่นน่ะมันกลับมาจากตลาดนัด ส่วนพ่ออุบลกำลังจะเดินทางไปครับพี่น้องผมค่ำแล้ว เพราะว่ามื้อนี้แม่บ้านก็บ่อยู่ครับพี่น้องแม่บ้านเพิ่นไปพุ่นละ แม่บ้านเพิ่นไปวัดนะครับ ไปปฏิบัติธรรมเบิ่งกลับมา ก็เลยได้มาค่ำครับพี่น้องผม ตัวนี้เป็นอัดเฟืองมื้อนี้ ก็เลยได้มาค่ำครับพี่น้องผมมื้อนี้ เบิ่งแสงตะเวน ด้านตะวันตกกำลังจะลับปลายไม้แล้วครับพี่น้องผม ช่วงตะเวนค่อยครับลงแลงเบิ่งบรรยากาศ ธรรมชาติอีสานบ้านเฮาครับผม วิถีชีวิตแบบบ้านๆอยู่ตามตรงไร่ตรงนาครับพี่น้องว้าโธ่ พุ่นน่ะ เฮ็ดบ้านอย่างดีเด้อครับพี่น้องมาอยู่ตรงไร่ตรงนา เบิ่งบรรยากาศ แล้วเบิดแล้วมารอบก่อนบ่ทันแล้วเด้ครับพี่น้องแถวนี้ มาบัดนี้แล้วเบิดแล้วครับพี่น้องพวกเนี้ย บรรยากาศตรงไร่ตรงนาแล้วเบิดแล้วครับผมเกี่ยวข้าวเกี่ยว ป๊าดโธ่งัวมีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ย ตรงเนี้ย เบิ่งบรรยากาศสองข้างทางครับพี่น้อง โอ้ดอกหญ้ายามแล้งครับพี่น้องผม
โดนผมนะ
โอ้ดอกหญ้านี่งามครับพี่น้องผมดอกหญ้ายามแล้ง ดอกหญ้า หน้าแล้งครับผม เพิ่นเฮ็ดทางเป็นขั้นบันไดไว้ครับพี่น้องผมเสียงดังดีครับตัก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  นี่ครับจะถึงแล้วครับพี่น้องผมก็อยู่บ่ไกลกัน เป็นอ่า อยู่ตำบลติดกันครับพี่น้องผมออกมาก็บ่ไกล นะครับ อันนี้ก็จะมาซื้อของเบิดเบิ่งทางครับพี่น้องผมเบิ่งแหน่ บู๊ย
ก็ไม่ต้อง
หลุมเบิ่งแหน่เป็นหลุมพี่น้องฮะจุดจะหลบก็บ่มี
ก็ยังจะเดินลงไปเนาะ
<laughs>
จะลงไปอยู่ว่าหลุมแต่ละ
เอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งหลุม เฮ้ยเบิ่งแหน่พี่น้องที่ล่ะทาง ทางมาตลาดนัดครับพี่น้องผม จักสิหลบไปทางไหนพี่น้องที่ล่ะ หลบทางหนึ่งโดนทางหนึ่งหลบทางหนึ่งโดนทางหนึ่งเอ้ยเบิ่งกันนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยคัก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  พุ่นน่ะโอ้ยทางพี่น้องเอ้ย จุดจะเข้าตลาดนัด พวกเนี้ยหลุมพี่น้องแต่ละหลุม
ก็ขับไม่หมด
<laughs> เออ
ถ้ามันเป็นเราเราเรา
<laughs>
ก็ไม่เปลี่ยนแปลง
เออ เนี่ยพี่น้องหลุมโอ้ยมีแต่หลุมใหญ่ๆอ่ะมาถึงแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ นี่ละจุดหมายปลายทาง โอ้แถวนี้แล้วเขาแล้วน้ำเบิดแล้วมารอบก่อนท่านแล้ว ถึงแล้วพี่น้องเอ้ย
เออต้นไม้โดนแขวน แล้วพ่อก็เลยเดิน
ถึงแล้วเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนครับพี่น้อง
พ่อไปน้ำเลยที่เรามองเห็นของเขาชอบของ
อ่าหาที่จอดรถก่อน
ค่ะได้ไงก็ไม่รู้
นี่ละเอาจุดนี่แหละครับพี่น้องผม
แล้วแต่ละวันนี้ที่มาเนี่ยก็ไม่รู้ทำได้ยังไง
อ่ะ ให้ลูกสาวไปซื้อของกันวันเดี๋ยวรอลูกสาวอยู่นี่ครับพี่น้องผม ได้อะไรมา
ได้ของกิน
โอ้โหดูลูกสาวซื้อของมา
หิว ไปได้แล้วค่ะเจ็บมือ
ไปทุกคน
ยกทั้ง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 ชั่วโมง
กลับบ้านทีนี้ ซื้อกับข้าวได้แล้ว
ยิ้ว กับข้าวได้แล้วค่ะ
ค่ำเลยครับพี่น้องกลับทาง
หนูยกจนหนูปวดแขน
ค่ำเลยครับพี่น้องบ้านนี้กลับบ้าน ป๊าดตะเวนก็ค่อยค่ำลงแรงเลยครับพี่น้องผมหมด
เดี๋ยวว่าไปแล้วรถ
เปิดแล้ว
รถแห้งวะ
ไปไปครับพี่น้องกลับบ้านบ้านนี้
รถไปเลย แค่คุณต้องรีบไป
เดินทางกลับบ้านครับพี่น้องบ้านนี้
เจอเจอ ไม่ที่เราไม่รู้
โอ้โห เนี่ยมีแต่หลุม ไปไปครับพี่น้องได้กับข้าวแล้วบ้านนี้ นี่ลูกสาวเพิ่นซื้อมา โอ้ยกว่าสิได้ครับพี่น้องเอ้ยค่อยค่ำลงแรงจนว่าสิมืด ไปไปครับพี่น้องเดินทางกลับบ้านบัดนี้ กว่าสิถึงบ้านก็มืดพอดีแล้วครับพี่น้องผม คนกำลังมาก็มีครับพี่น้อง ทางช่วงสิเข้า ตลาดนัดพี่น้องเอ้ยมีแต่หลุมแต่บ่อพุ่นน่ะ
รับรถมานี่แหละ
ดีนะเอาซาเล้งมาถ้ารถยนต์มาเนี่ยอู้พี่น้องเอ้ยลำบากครับ
ถนน พ่อหยุดหนูขอร้อง หยุดเถิดอารมณ์
<laughs> ทางเอียง ทางเอียง ไปไปครับพี่น้องเดินทางกลับบ้านบัดนี้เบิ่งนะ มืดแล้ว ตะเวนตกดินแล้วครับพี่น้องผม ไปแล้วกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ ได้กับข้าวแล้วมาซื้อกับข้าวว่าสิมาซื้อพริกแห้งครับพี่น้องพริกแห้งเพิ่นว่า ว่าสิมาซื้อพริกแห้งครับพี่น้องพริกแห้งเพิ่นบ่มาขายสิมาซื้อพริกแห้งกับกระเทียม พอดีเพิ่นบ่มาแม่ค้าบ่มามื้อนี้ก็เลยบ่ได้ซ้ำพี่น้องผมได้แต่กับข้าว เรื่องบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ทางถนนหนทางเพิ่นมาอยู่ตรงหน้าว้าโธ่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีครับ นี่แหล้วชีวิตอีสานบ้านเฮาอยู่แบบนี้ครับพี่น้องผม ไปไปครับพี่น้องว้าโธ่กว่าสิแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มืดค่ำเลย เบิ่งบรรยากาศยามแลงนำกันครับพี่น้องสองทางทาง น้ำยังเต็มอยู่ครับพี่น้องทำกันหน้า เกี่ยวเขาแล้วออกมาอาทิตย์ก่อนมาทันแล้วเด้ครับพี่น้องแถวนี้มาอาทิตย์ก่อนยังน้ำเต็มอยู่ เขาก็ยังเต็มอยู่บ้านนี้มันเกี่ยวเขาแล้วน้ำก็ยังมีคือเก่าครับพี่น้องผม เนี่ยแล้วเบิดละบาดนี้ ไปไปครับพี่น้องเดินทาง พอจะถึงบ้านก็มืดพอดีแล้วครับพี่น้องวันนี้ โอ้สบายนะครับพี่น้องมันไปอยู่ไฟก็ออกมาถึงครับพี่น้อง น้ำไฟมาถึงเบิดแล้ว เนี่ยออกมาอยู่บ้านอ่าตรงหน้า ออกมาอยู่ตรงให้ตรงหน้า ทำมืดแล้วครับพี่น้องเอ้ยบาดนี้ไปไปไป เดี๋ยวเร็วในจังหน่อยบาดนี้ เร่งเวลาทำเวลาในจังหน่อย อ่าคนกำลังมากครับพี่ครับพี่น้องผม มาเอาของราคาถูกช่วงเพิ่นสิปิดตลาดครับพี่น้องผมพูดสิมาคำคำ นี่มารอบก่อนบ่ทันแล้วเด้ครับพี่น้องบาดนี้ของเพิ่นแล้วเบิดแล้ว น้ำก็ยังเต็มเขาคือเก่าครับพี่น้องผม เนี่ยมาปลูกบ้านไว้ผมมาอยู่ครับพี่น้องโอ้แต่เสียดายงบประมาณ เนี่ย น้ำยังเต็มเลยครับพี่น้องผมแต่เขาแล้วเบิดแล้วล่ะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงไว้นำกันครับพี่น้องบ้านนี้ อาจจะบ่ได้ยินเสียงคนนะครับพี่น้องลมอาจจะเข้าแห้งเพราะว่า ลมพัดกล้องนะครับพี่น้อง มันจะมืดก่อนต้องเร่งเร็วๆแหน่จักหน่อย อาจจะรีบแหน่จักหน่อยครับพี่น้องผม เสียงลมอาจจะเข้ากล้องอาจจะบ่ได้ยินเสียงชัดปานใด พูดน่ะ มาอยู่เสียงเอ่อตรงไร่ตรงนาครับพี่น้องผม อ๋อตรงมาอยู่แบบนี้ บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย ไปไปครับพี่น้องเดินทาง ค่ำแล้วค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้แถวนี้ยังมีน้ำอยู่ครับพี่น้องผม เดินทางกลับบ้านครับพี่น้องบ้านนี้ เบิ่งบรรยากาศไปนำกัน
ของรอด
ปลาเบิ่งในพี่น้องเพิ่นเลี้ยงปลา บ่อปลา
บางทีก็ขับ
บรรยากาศดีครับ เพิ่นเลี้ยงปลา
โลกหน้ามา กิ่งไม้พุ่ม
ไปไปครับพี่น้องเดินทางบัดนี้ ถนนก็เป็นถนนคอนกรีตครับพี่น้อง เดินทางสะดวกสบายอยู่ ถนนตัดทงหน้านี่ครับพี่น้องขนาดถนนตัดทงหน้าก็ใช้เป็นถนนคอนกรีตนะครับพี่น้อง เนี่ยสองข้างทางก็จะเป็นทงหน้า แต่ว่าถนนก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับพี่น้องผม นี่ละคือถนนประเทศไทย เจริญไปทั่วถึงแล้วครับพี่น้องผมตามมานอกขอบหน้าก็เป็นถนนคอนกรีตไปเบิดครับผม
พ่อพ่อพ่อเด็ก เองพอเร
อ่ะ ใกล้จะถึงแล้วครับพี่น้องบ้านนี้โอ้ยกว่าจะฮอด ค่ำมืดพี่น้องเอ้ย กว่าจะถึงค่ำมืดเลย เดินทางค่ำกับวันนี้ก็เลยฮอดค่ำแหน่จักหน่อย เส้นนี้ก็จะผ่านหน้าพ่ออุบลพอดีครับพี่น้องนี่เนี่ยจะถึงหน้าพ่ออุบลแล้ว เพิ่นเอาเฟืองไปได้ยังเนาะมาซื้อเฟืองไว้เบิ่งก่อนนะเบิ่งจักหน่อยก่อน เอาไปได้ยัง
อะไร
เพิ่นเอาเฟืองไปได้ยังเนาะโอ้เอาไปแล้วครับพี่น้องผม มาเอาไปแล้วนะครับ เอาไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่แหละคือหน้าพ่ออุบลครับผมจุดเถียงหน้าหน่อย นะครับ จุดเก่าจุดเดิมครับผม เถียงหน้าพ่ออุบล
น่าสวยมาก
เพิ่นเอาไปแล้วก็จะเตรียมปรับปรุงนาครับพี่น้องบัดนี้ ต่อไปก็จะเป็นการ พ่ออุบลก็จะออกมาปรับปรุงแก้ไขนาครับพี่น้องผมจะเอาใบไม้เอาหยังมาลงบัดนี้เพิ่นเอาเฟืองออกแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิ ลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนครับผมเดี๋ยวพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้เป็นกำลังใจตลอดมา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้โชคดีสู้กูโทนครับผมไปแล้วครับพี่น้องลาพี่น้องสู้กูทุกคนไปแล้วครับผมสวัสดีครับ